ร่วมมือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ นะ ดูแลสารทุกข์สุขดิบผู้ใช้โซล่าโฮม นะครับพร้อมติติงมาถึงผู้ผลิตคือดูแลพี่น้องในภาพรวม ดูแลพี่น้องในภาพรวม รองประธาน เหมือนเดี๋ยวใจเย็น รองประธาน ทำงานเหมือนประธานเลย ทำงานช่วยประธานหรือแทนประธาน ในยามที่ประธานไม่สะดวก ใคร
ธานินสิงห์ไทย
ผมตอนนี้ผมสมัครสมาชิกอยู่
อ๋อ โอเค
คือการตรงนี้ผม
ไม่ได้
โอเค
ครับ
ตรงนี้ขอเป็นสมาชิก
ได้
ครับ
ครับผ่าน
เจ้าตัวไม่รับอย่างนี้ถือว่าเจ้าตัวยังไม่รับไม่ฟ้อง
รองเสนอใคร
ผมเสนอดีกว่า ผมในฐานะในบ้านเก่า คนที่ว่าจะเป็นรองประธานได้ คือคนที่มีใจแล้วก็มีพูดจา ที่ดี
แล้ว
ตรงนี้คือว่าความตั้งใจด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นคนพูดเก่ง
ครับ
ผมยกให้มะยุรีเป็นหมา
เอาหน่อยพี่เลย
คนไหน
แค่ร่องไม่พื้นตัวประธานแน่นอน แค่ร่องประธานต้องไม่ว่างประธานต้องว่างไม่ว่างให้คุย
มายุรีใช่ไหม
เอาไป รับ
มีอีกไหมมีอีกไหม
คือว่ากันทีหลังคนก็
อะไรเนี่ย ต่อไปก็น่ามีอะไร เลขามีอะไร
อ๋อมีเลขาครับ
เลขา
ต้องคนที่ว่ามีความรู้หน่อย
ครับ
หน้าที่ของเลขา
เขียน
หน้าที่ของเลขาเขียนรายงานการประชุมประสานงานติดต่อเนี่ยผมติดต่อเลขา
ขออนุญาตค่ะถ้าเราแบบ เอาแบบ เขาไม่มีทะเบียนบ้านอยู่แต่ว่าเขาอยู่ต่อเอามาช่วยทำงานตรงจุดนี้ได้ไหมเพราะเขามีความรู้ก็การทุกอย่างเขาจะรู้หมดไงได้
หลานสาวเอง
ก็อยู่ที่พี่แหละครับ
อยู่ที่กลุ่ม
อยู่ที่กลุ่ม
คืออันนี้
ตัวเตะค่ะ
อลิสา
วันพิสา
นี่ไว้เป็นไอ้นู่นดีว่าล่ะนุเฮรันยิก
โอเคโอเค
ไม่เลขาเอาเลย
ไม่ทั้งเลขาให้นายกเป็นคนคนเดียวกันได้ไหม
ไม่ควรไม่ควร
หนักหนัก
คืองานมันเยอะเข้าใจไหม เฮรัญยิกเนี่ยเก็บตังค์ด้วยดูแลบัญชีเหนื่อยครับ
เรื่องนี้ตรงนี้นะ
อ๋อ
ประเด็นตรงนี้ไปเลยครับ
โอ้ยทำเดือนละครั้ง
เลขาทำงานเขียนเป็น
ฮะ ตอนไหนเอาน้องพ่อใช่ไหม น้องสุดา
มันเอาว่า
เลขา
สอง
คือ
เดี๋ยวสุดท้ายให้เขาไปลงชื่อ
ฟัง
ว่าสนใจ
ฟังท่านประธานดีกว่า
แล้วมีไปเตรียมเตรียมอะไรเตรียมไปเตรียมน่าจะใกล้ใกล้ใกล้ปิดแล้ว
เออไอ้โจ้ลงมาเลยมั้ย
เอาใหม่นะแป๊บนึงเลขาเนี่ยมีคนแรกที่พี่เสนอคือ
คือเจ๊โป่ง
เจ๊พงเหรอ
เอาชื่อจริงดีกว่า
เจ๊ปงเจ๊ปงกับเคนช่วยกัน
เจ๊โป่ง
เอาเก็บบอลเลยเขาเดี๋ยวเลย
เอาไปพ้นเอาไปพ้นเอาไปพ้น
ยกเลยเจ๊โป่งมามาจัดการเองเลยนี่กู
เออ
เอาไปตั้งเลขามันช่วย
จะบังคับเพื่อนเพื่อนไม่ได้เป็น อย่าบังคับ
เป็นหลาว
เอาคนที่มีสิทธิ์เป็นอาสาคนที่เป็นกัน
ว่ากูเห็นแล้ว
เลขามีหน้าที่เอาอธิบายหน้าที่อะไรกี่อย่างเลยค่ะที่ว่าที่ทำไมเขาเป็นยังไงสอนหน้าที่
เวลามีการประชุม
เอาเดี๋ยวฟังก่อนฟังบทบาทก่อน
บทบาท
เลขาเนี่ย เวลามีการประชุมเนี่ยเขาจะต้องมีสมาธิในการจดประเด็นตามวาระ เวลาจะไปเปิดบัญชี จะต้องทำรายงานการประชุมพร้อมหนังสือของก่อเซ็นโดยผู้ใหญ่บ้านหรือประธานกลุ่มเนี่ย เพื่อไปเปิดบัญชี ติดต่อประสานงานกับคุณทนายนะครับ
เวลาผมส่งของมา เลขาก็ไปรับอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบนี้งานหน้าที่แบบนี้
มีความคล่องแคล่วและทั้งบนฝั่งและทั้งบนเกาะนะครับ เป็นคนสองโลกได้ โลกบนเกาะก็ได้ โลกบนฝั่งก็ได้คล่องแคล่วว่องไว เรื่องใช้ไลน์ส่งไปรษณีย์